ความกลัวที่ส่งผลต่อผู้คนในรูปแบบของความกลัวบางสิ่งบางอย่างสุดขีด ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์หรือสิ่งของ โดยเฉพาะความกลัวที่ไม่สมเหตุสมผล จนทำให้เกิดความกระวนกระวายวิตกกังวล ความกลัวแบบนี้แหละคือโฟเบีย และมนุษย์นั้นก็มีความกลัวอะไรประหลาดๆ คุณน่าจะเคยได้ยินคลอสโตโฟเบีย ซึ่งเป็นโรคกลัวที่แคบ อาร์สโนโฟเบีย โรคกลัวแมงมุม หรือไฮโดรโฟเบีย ซึ่งก็คือโรคกลัวน้ำ มีโฟเบียหลายแบบที่เราคุ้นเคยกันดี แต่ก็มีบางอันที่ประหลาดจริงๆ ซึ่งคุณอาจจะไม่คิดว่ามันมีอยู่ เรากลัวอะไรหลายๆ อย่าง เช่น ผี ตัวตลก เลือด ชีส ฮะ ชีส ใช่ จะเชื่อไหมล่ะว่ามีคนกลัวชีส วันนี้เราจะมาดู 10 อันดับโฟเบียสุดประหลาดด้วยกัน youcurious ค้นพบมากขึ้น รู้มากขึ้น 1. พลูโตโฟเบีย โรคกลัวเงิน ทุกคนอยากมีเงินเยอะๆ หรือใครไม่อยาก แต่บางคนก็มีความกลัวเงิน ซึ่งเรียกว่าพลูโตโฟเบีย คนที่เป็นพลูโตโฟเบียจะกลัวความร่ำรวยของผู้คนและการร่ำรวยขึ้นของตัวเอง เขาจะกลัวมากที่จะจัดการกับเงิน และบ่อยครั้งจะทำลายการงานของตัวเองเพื่อหลีกเลี่ยงที่จะมีเงินมากขึ้น ความกลัวนี้อาจเกี่ยวข้องกับความรับผิดชอบและความกดดันที่จะรวยขึ้น หรือกลัวที่จะโดนขโมย 2. ฮิปโปปัปโตฮิปอพอต โอมอนสโตเซสออควิเพลาดิโอโฟเบีย <laughs> ฮิปโปโปตมอนสโตเซสควิดเพดาริโอโฟเบีย โรคกลัวคำยาวๆ โอ้โห นี่เป็นคำที่ยาวมากเลยนะ จะว่าไปนี่ก็เป็นคำหนึ่งที่ยาวที่สุดในพจนานุกรมเลยนะ ความกลัวนี้เกี่ยวข้องกับความอับอายในการออกเสียงคำยาวๆผิด แล้วโดนล้อเลียน คนที่เป็นโรคบกพร่องในการอ่านและการเขียนมักจะทรมานกับโฟเบียนี้ คนที่เป็นโฟเบียแบบนี้จะรู้สึกกระวนกระวายและกลัวมากเมื่อเห็นคำยาวๆ 3. ทูโรโฟเบีย โรคกลัวชีส เชื่อไหมว่ามีคนที่กลัวชีสอยู่จริงๆ คนที่เป็นโรคทูโรโฟเบียจะทนไม่ไหวกับรสชาติ เนื้อสัมผัส หรือแม้แต่กลิ่นของชีส พวกเขาจะหลีกเลี่ยงชีสทุกประเภท และอาหารที่มีชีสอย่างพิซซ่าหรือนาโช ความกลัวนี้มักพบได้ในคนที่มีปฏิกิริยาไม่ดีตอนกินชีส หรือเขาแค่ไม่ชอบรสชาติหรือกลิ่นของชีส 4. โนโมโฟเบีย โรคกลัวการอยู่โดยปราศจากโทรศัพท์มือถือ คำว่าโนโมโฟเบียเป็นคำย่อของ No Mobile Phone Phobia ความกลัวนี้เป็นความรู้สึกตระหนก หรือกังวลเพียงเพราะคุณหาโทรศัพท์มือถือไม่เจอ หรือหงุดหงิดและเครียดเมื่อคุณเช็คโทรศัพท์ไม่ได้ ผมเชื่อว่าเราต่างก็เผชิญกับโฟเบียนี้ในระดับที่ไม่รุนแรง จะมีใครบ้างที่อยู่ได้โดยไม่มีโทรศัพท์ แต่ถ้าคุณรู้สึกกังวลใจกับความคิดที่คุณกำลังสูญเสียโทรศัพท์มือถือ หรือขาดสัญญาณติดต่อ คุณอาจจะกำลังเป็นโนโมโฟเบียอยู่ก็ได้ 5. โกโบโฟเบีย โรคกลัวลูกโป่ง คนที่ป่วยเป็น phobia แบบนี้จะรู้สึกหวาดกลัวกับความคิด การมองเห็น การสัมผัส หรือแม้แต่ได้กลิ่นลูกโป่ง การประสบกับลูกโป่งแตกใส่หน้าตอนเด็กๆ มีความเป็นไปได้สูงที่จะทำให้เป็นโกโบโฟเบีย โฟเบียนี้พบได้บ่อยในเด็ก แต่สำหรับบางคนอาจเป็นต่อเนื่องไปจนถึงวัยผู้ใหญ่ แม้แต่พิธีกรโอปราห์วินฟรีก็ออกมายอมรับว่า เธอก็เป็นคนหนึ่งที่ทุกข์ทรมานจาก phobia นี้ 6. เจนูโฟเบีย โรคกลัวหัวเข่า นี่เป็นความกลัวหัวเข่าของตัวเองหรือของคนอื่น หรือท่าการคุกเข่า เจนูแปลว่าเข่าในภาษาละติน และโฟเบียแปลว่ากลัว โฟเบียชนิดนี้อาจเกี่ยวข้องกับบาดแผลที่เข่าหรือความเชื่อทางศาสนาที่ฝังลึกในเรื่องการคุมหัวเข่า คนที่เป็นโฟเบียนี้รู้สึกหัวเข่าเปราะบางหรือน่าขยะแขยง 7. ออมฟาโลโฟเบีย โรคกลัวสะดือ ออมฟาโลโฟเบียเป็นความกลัวการแตะหรือสัมผัสสะดือ คุณเคยคิดว่าสะดือของคุณเป็นหลุมที่ไม่มีที่สิ้นสุดไหม ไม่ต้องกังวลนะ มันไม่ได้เป็นแบบนั้น สะดือเป็นเพียงส่วนที่เหลือของสายสะดือที่ถูกตัดตอนคลอด คนที่เป็นออมฟาโลโฟเบียอาจประสบกับการหอบ ตื่นตระหนก คลื่นไส้แน่นหน้าอก เมื่อต้องเจอกับสะดือ เมื่อความกลัวสะดือเป็นสิ่งที่ไม่มีเหตุผล ไม่มีสาเหตุแน่ชัดที่จะหาความเชื่อมโยง พันธุกรรมและสิ่งแวดล้อมอาจเป็นปัจจัยในการก่อโรค 8. ฟาโกโฟเบีย โรคกลัวการกลืน โฟเบียนี้ค่อนข้างหายากและจำเพาะมาก มันเป็นความกลัวการกลืนที่ปรากฏออกมาในหลากหลายอาการ โดยไม่มีสาเหตุทางกายภาพที่แน่ชัดที่จะวินิจฉัยได้ ฟาโกโฟเบียมักจะเกี่ยวข้องกับการมีประสบการณ์ไม่ดีในขณะรับประทานอาหาร และมีความเป็นไปได้สูงที่จะเกิดกับคนที่มีความกลัวอาหารอย่างเช่น ซิโตโฟเบีย ซึ่งหมายถึงโรคกลัวอาหาร คนที่เป็นฟาโกโฟเบียบางคนอาจหลีกเลี่ยงอาหารบางชนิดหรือบางเนื้อสัมผัส บางคนอาจจะเคี้ยวอาหารมากเกินไป บ่นว่าอาหารติดอยู่ในปากหรือคอ 9. เอฟิบิโฟเบีย ความกลัววัยหนุ่มสาว คำนี้มาจากคำว่าเอฟิโบสในภาษากรีก ซึ่งแปลว่าคนหนุ่มสาว คนที่มีความกลัวแบบนี้อาจจะมีความเชื่อว่าวัยรุ่นมีความรุนแรง ใจร้อน ใช้การข่มขู่ เกี่ยวข้องกับมิจฉาชีพหรืออาชญากรรม และไม่ปฏิบัติตามกฎ ความกลัวนี้เชื่อว่าพัฒนามาจากภาพลักษณ์ด้านลบของวัยรุ่นที่แสดงในสื่อและสังคม งานวิจัยแสดงให้เห็นว่าพันธุกรรม สารเคมีในสมองและปัจจัยทางสิ่งแวดล้อมหลอมรวมกันจนทำให้เกิดโฟเบียนี้ 10. โฟโบโฟเบีย โรคกลัวที่จะเป็นโฟเบีย กลัวที่จะเป็นโฟเบีย ถือว่าเป็นโฟเบียนั่นแหละ ดูเหมือนเป็นกับดักเลยใช่ไหมล่ะ คนที่เป็นโฟโบโฟเบียนี้ควบคุมตัวเองจากพฤติกรรมบางอย่าง เพื่อหลีกเลี่ยงจะไม่ให้เป็นโฟเบีย แต่นั่นทำให้เขากลายเป็นโฟโบโฟเบีย คนที่ทุกข์ทรมานจากการเป็น phobia อื่นๆมาก่อน มีความเป็นไปได้สูงที่จะเป็นโฟโบโฟเบีย เป็นไปได้สูงว่ากระบวนความคิดภายในเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความกลัวชนิดนี้ ครบแล้ว ทั้งหมดนี้ก็คือ 10 อันดับ phobia สุดประหลาดที่เราเคยเจอ คุณเป็น phobia ไหม คอมเมนต์ด้านล่างบอกเราหน่อย ถ้าคุณชอบวิดีโอกดติดตาม youcurious เพื่อดูวิ